เนี่ยบอกให้เดินตุดบิด โอ้ยเหนื่อยว่ะ อยู่แล้ว
แผ่เมตตาให้กบอยู่
เดี๋ยวจับกบกัน มานี่
ช่างกบไม่ใช่ช่างกบ
คุณเขมานี่
จะไม่ถึงเลย
คุณเขมดูมันเดิน
จะให้ได้ตมิด เนี่ยเหรอ ให้ได้แบบนี้
ยืนเรียงเดินจับมือกันเมื่อกี้อะจับมือสวยมากเลย
โอ้ยเดินจับมือกันเหรอ
เออจับมือจับมือ
คุณเขม
เออ เออ
จับมือกัน
เลิศลูกเลิศ
ตอนนี้คือหนาวมาก
เออพอยเท้า เดินมาก่อนเดินมาเดินมา เออ
เราจะกลับรถกัน กางเกงกับเสื้อข้างบนมันไม่เข้ากันเลย
เดินมาหยุดแล้วโพสท่าด้วยค่ะ
ไม่เอาค่ะ
หยุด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 
เออ โนแมสออก
ตลกน้องตัวเองอ่ะ
โนแมสออกก่อน เอาไปไหนอะเดินเลยเดินเลย ไปยืนก่อนดิ ยืนอยู่หรือว่าอะไร
ระวังลื่นเด้อ